เข้าสู่ช่วง Expert Talk ครับ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับคุณสุทธิพงศ์พัวพันธ์ประเสริฐนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรายังมาเรื่องของ REIT นะฮะ กองทุน REIT คืออย่างนี้ฮะ ผมอยากจะทราบกระบวนการทำงานว่าอยากจะเข้ากองทุน REIT เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน หรือว่ามันมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างฮะ
ครับ จริงๆ ทรัพย์สินประเภทนี้ จริงๆแล้ว นักลงทุนเนี่ยคาดคาดหวังอะไร ต้องบอกคาดหวังผลตอบแทนที่เราเรียกว่าตัว dividend yield นะฮะ
อืม
เงินเงินปันผลหรือผลตอบแทนดังกล่าวก็ได้จากค่าเช่า เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการแล้วตัวทรัพย์สินควรจะเป็นทรัพย์สินที่ดำเนินการแล้ว มีผลประกอบการแล้ว
อืม มี track record แล้ว
อันนี้ มี track record ก็จะยิ่งดีนะฮะ
การไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยลักษณะประเภทแบบอะไรโปรเจกต์ประเภทไหนถึงจะไปลงทุนฮะ
จริงๆแล้วในภูมิภาคต่างๆในโลกเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้ฮะว่าเราก็อยากคงอยากจะไปประเทศที่พัฒนาแล้ว
อืม
หรือมีศักยภาพมีรายได้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ
อืม
ซึ่งตรงจริงแล้วผมมองว่า แถบทางยุโรปอเมริกาก็น่าสนใจ นะฮะ
อืมอาเซียนด้วยกันเหรอครับ
ก็มี
อาเซียน
อาเซียนก็น่าสนใจเพียงแต่ว่าก็ต้องไปดูเหมือนกันว่าถ้าเป็นประเทศรอบๆข้างเรา ลักษณะโปรเจกต์แบบนั้นเนี่ย ผมก็ต้องเรียนว่าผลตอบแทนอาจต้องสูงนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีความเสี่ยงแฝงเข้ามาอยู่ในตัวทรัพย์สินด้วย
คุณสุทธิพงศ์ครับ ถ้าในฐานะของการที่คนดูส่วนหนึ่งเนี่ยเป็น developer จริงๆ แล้วมันมีโอกาสทางธุรกิจกับ segment ไหนบ้างของ real estate เนี่ยฮะที่ทางกองทุนเนี่ยอยากจะลงทุนและอยากคิดว่ามันเป็นโอกาสในการลงทุนด้วย
ผมเรียนอย่างนี้ฮะ ต้องเป็นทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้
อือฮึ
นะฮะ ไม่ใช่ทรัพย์สินเพื่อซื้อมาแล้วก็รอจังหวะขาย ซึ่งเราเรียกว่า trading
อือฮึ
นะฮะ ตัวตัว property fund หรือแม้กระทั่ง REIT เนี่ยวัตถุประสงค์ของเขาก็คือ generate income อย่างต่อเนื่อง นะฮะ
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยทรัพย์สินประเภทนี้อย่างเช่นผมเรียนอย่างนี้ที่บ้านเราประสบความสำเร็จกับประเภท พื้นที่ค้าปลีกนะฮะ พวก community mall
อื ม
neighborhood mall เป็นต้นอันนี้ใน
อืมคือมี liquidity ทุกวัน
มีมีรายได้
อ่า
จากการเช่านะฮะ
อ่า
สองอย่างเช่นที่บ้านเราประสบความสำเร็จอีกประเภทหนึ่งก็ผมเรียกเป็นพวกอุตสาหกรรม เช่นโรงงานให้เช่า
อืม
นะฮะ คลังสินค้าให้เช่าเป็นต้น
ที่มีรายได้ต่อเนื่อง
ที่มีสัญญาเช่ามีรายได้อย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เหมาะสมในการทำทำรี
ทีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยการถือครองที่ดินที่จะทำโครงการนี้มันก็จะมีทั้ง leasehold แล้วก็ freehold
ครับ
เลือกมองประเภทไหนเป็นหลักครับ
ถามใจผมต้อง freehold
freehold อ่ะ leasehold มีโอกาสไหมฮะ
นะฮะ leasehold ก็มีโอกาสแต่ต้องเรียนอย่างนี้ฮะ ระยะเวลาสามสิบปีตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ อาจจะถือว่าเป็นระยะเวลาที่สั้นนะสำหรับการลงทุนประเภทนี้เหตุผลต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัว
อืม
property เองเนี่ย เราก็มี cycle ของมันอยู่เหมือนเหมือนซื้อหุ้นนะฮะ
อือฮึ
คุณอาจจะเข้าไปจังหวะที่กำลัง peak พอดีติดดอย นะคุณอาจจะเข้าไปในจังหวะที่ดีที่กำลังจะ
<laughs>
pick up ขึ้นมา
อืมฮึ
ประเด็นของเขาก็คือว่าเราไม่รู้ว่าจังหวะไหน ถ้าคุณเข้าไปติดดอย แล้วพอ property cycle ไม่เหมือนหุ้น หุ้นอาจจะคลายตัวได้ปี สอง ปี แต่ property โดยทั่วไปแล้วใช้เวลานานกว่านั้น
อืม
อาจจะห้าหก
อืม
ปีขึ้นไป
เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มมีการพูดถึงกันว่าเป็น เก้าสิบเก้า ปีแล้ว
ครับ
โดยมีการในแง่เชิงกฎหมายละเทคนิคอะไรทำมาไม่รู้ละแต่ว่าที่ดินตรงนี้มีการถือครองได้ถึง เก้าสิบเก้า ปี ก็ส่งผลถึงราคาของ property ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
แน่นอนฮะ ผมเรียนว่าถ้าเกินสัก ห้าถึงหกสิบ ปีขึ้นไป ก็อาจจะพิจารณาว่ามีมูลค่าใกล้เคียงที่เราเรียกว่าเป็นกรรมสิทธิ์หรือ freehold แล้ว
อื มอืม
เก้าสิบเก้า ปีไม่ต้องพูดถึง แน่นอนมีมูลค่าใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงกับซื้อขายจริงเลย
ใช่
ถ้าสมมุติว่าเดิมทีเนี่ย มันเป็น สามสิบ สามสิบ ปี
ครับ
ทีนี้ไอ้วันที่ครบ สามสิบ ปีเนี่ยเจ้าของที่ดินจะได้ทรัพย์สินนี้คืนมาเลยหรือว่าต้องไปหาเงินมาซื้อคืนครับ
เอาจริงๆแล้วตามที่ตกลงกันส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนใหญ่ทรัพย์สินก็ต้องต่อตกลงว่าเป็นแบบไหน มีทั้งสองแบบคือหนึ่ง เมื่อครบอายุสัญญาเช่า ส่วนใหญ่แล้วทรัพย์สินนั้นถ้าเกิดว่าผู้เช่าเป็นคนสร้าง ก็จะยกให้กับเจ้าของไป นั่นก็แบบหนึ่ง
อืม
อีกแบบหนึ่งคือ รื้อรื้อถอนออกไป นะมีสองแบบ
เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากเลยนะครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณคุณสุทธิพงศ์มากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับพบกับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
The Ultimate Property Insight ในช่วงต่อไปครับ